สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กฤษดาเสมมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของโดรนตัวนี้เลย swellpro Splash Drone 4 นะครับ เป็นโดรนกันน้ำอเนกประสงค์ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันแบบครบๆเลย คือเราสามารถที่จะเปลี่ยนใส่ตัว payload ได้หลากหลายตามการใช้งาน แล้วก็ตัวโดรนของเขาที่สำคัญครับ เขากันน้ำในระดับ IP67 ลุยฝนได้ ลุยหิมะได้ทำงานได้ทั้งน้ำจืดแล้วก็น้ำทะเล เราสามารถขึ้นลงจากน้ำได้เลย take off จากน้ำได้แล้วก็ landing ลงไปในน้ำได้ ซึ่งอันนี้สะดวกมาก ๆสำหรับใครที่ทำกิจกรรมทางน้ำบ่อยๆ นอกจากที่ตัวโดรนจะกันน้ำแล้วเนี่ยนะครับ ตัวรีโมทคอนโทรลของเขาก็กันน้ำได้เหมือนกัน ตัวนี้เราสามารถที่จะปล่อยลงน้ำได้ หรือว่าเวลาที่เขาตกลงไปในน้ำเนี่ยตัวรีโมทตัวนี้เขาลอยน้ำด้วย เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลครับ ถ้าอยู่บนเรือแล้วทำรีโมทเผลอตกน้ำไปเนี่ยเราก็ลงไปเก็บได้ ตัวรีโมทเองเนี่ยเขาจะใช้ความถี่ในการรับส่งสัญญาณกับตัวโดรนอยู่ที่ 5.8 กิกะเฮิรตซ์นะฮะ แล้วก็แบตเตอรี่ในตัวรีโมทเองเนี่ยชาร์จ 1 ครั้งจะใช้งานได้นานถึง 7 ชั่วโมงเลยทีเดียว การทำงานของตัวรีโมทกับตัวโดรนเองนะฮะเวลาที่เราจะบินเนี่ยเราสามารถจะใช้แค่ตัวรีโมทเพียวๆแบบนี้บินเลยก็ได้ หรือจะเป็นการเชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์มือถือ ซึ่งการใช้งานเองเนี่ยนะครับตัวโทรศัพท์มือถือเนี่ยจะจับ Wi-Fi ที่ปล่อยออกมาจากตัวรีโมทแล้วก็ใช้งานร่วมกับตัวแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า SD Fly บนตัวรีโมทเองเนี่ยเขามี LED ขนาด 2.68 นิ้วเอาไว้แสดงสถานะหรือว่า status ของตัวโดรนด้วย แต่ว่าไม่ได้แสดงภาพนะ อันนี้ต้องบอกก่อนคือเป็นข้อมูล information ต่างๆ ว่าตอนนี้สถานะของตัวโดรนเป็นยังไงบ้าง ส่วนระยะทางในการทำงานหรือว่าระยะทางในการบินเนี่ยนะครับตามสเปคเขาบอกว่าไกลสุดเนี่ยสามารถบินได้ถึง 5 กิโล แล้วก็เจ้าตัวจับโทรศัพท์มือถือตัวนี้เนี่ยนะฮะสามารถยืดขยายได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว คือเรียกว่า iPhone 14 Pro Max เองเนี่ยก็ยังจับได้สบายๆ หรือถ้าใครบอกว่าอยากจะใช้แท็บเล็ตแทน ทาง swellpro ก็มี option ที่เป็นตัวจับแท็บเล็ตมาให้เป็นทางเลือกเหมือนกันครับ ทีนี้มาดูที่ตัวโดรนกันบ้างนะครับ อย่างที่บอกครับว่าเจ้าตัว swellpro Splash Drone เนี่ยนะฮะเขากันน้ำทั้งตัว เพราะฉะนั้นพวกจุดซีลต่างๆ จุดที่เป็นช่องเปิดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่องเปิดปิดแบตเตอรี่ หรือว่าจะเป็นช่องเชื่อมต่อตัว payload เองเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการซีลกันน้ำเอาไว้ทั้งหมด ตัวนี้เองเนี่ยรวมถึงมอเตอร์ด้วยก็จะเป็นมอเตอร์กันน้ำนะฮะไม่ต้องห่วงเลยครับ ตัวโดรนตัวนี้ลงไปในน้ำจะพลิกจะตีลังกาอ้อเวลาที่เขาพลิกนี่ต้องบอกว่ามันมีความเก่งอย่างหนึ่งคือถ้าสมมุติว่าเราลงน้ำแล้วมันคว่ำเอาไว้อย่างนี้นะครับตัวโดรนเนี่ยเขาสามารถจะพลิกตัวเองกลับขึ้นมาให้โดยอัตโนมัติ ตัวแบตเตอรี่ของเขาเองเนี่ยจะเป็นแบตเตอรี่ LiPo 4 เซลล์ตามสเปคเองเนี่ยบอกว่าบินได้นานสุดประมาณ 30 นาที เท่าที่พี่ใหญ่ได้ลองเองเนี่ยนะครับก็ประมาณแบบ 20 นาทีกว่าๆเราก็ควรจะเอาโดรนกลับแล้ว เพราะว่าเขาก็จะเริ่มเตือนว่าแบตเตอรี่ low แล้ว ใบพัดของเขาเองจะเป็นใบพัดที่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์นะฮะเวลาที่เราจะถอดใส่ใบพัดเองเนี่ยก็จะเป็นระบบ Quick Release ก็คือกดแล้วก็บิด ซึ่งที่ตัวใบพัดกับที่ตัวมอเตอร์เนี่ยเขาจะมี mark บอกอยู่ครับว่าเวลาที่เราจะใส่เนี่ยใบพัดอันไหนจะใส่กับมอเตอร์อันไหน ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าเราต้องดูดีๆนะ เพราะว่าเขาจะเขียนเป็น CW กับ CCW ก็คือ clockwise กับ counter clockwise นะครับ เช็คดีๆว่ามอเตอร์ตัวไหนเป็น clockwise ตัวไหนเป็น counter clockwise อันนี้ห้ามใส่ผิดนะต้องบอกก่อน น้ำหนักของตัวโดรนครับเขาจะมีน้ำหนักรวมแบตเตอรี่ก็คือพร้อมบินเนี่ยนะฮะอยู่ที่ 2.18 กิโล แล้วก็ในส่วนของ payload ด้านล่างที่ติดตั้งเข้าไปเนี่ยเราสามารถติดตั้งได้แล้วก็มีให้เลือกเยอะมากนะฮะ คืออย่างตอนนี้เองเนี่ยของพี่ใหญ่ติดเป็นตัวกล้องกับเป็นตัว payload release โดยปกติเองเนี่ยเวลาที่เราใช้งานเราก็เลือกได้ครับว่าภารกิจของเราหรือว่างานที่ใช้งานของเราเนี่ยเราอยากจะใส่ payload ตัวไหนไป ตัวกล้องที่พี่ใหญ่ติดไปเนี่ยนะฮะจะเป็นตัวกล้อง CG3S ซึ่งกล้องตัวนี้เป็นกล้อง 4K 30 เฟรม per sec นะครับ มีระบบกันสั่นด้วยนะฮะ เป็นกันสั่น 3 แกนอยู่ข้างใต้ตรงนี้นะครับ ความละเอียดของตัวกล้องเนี่ยจะเป็น 12 ล้านพิกเซล แล้วก็เซ็นเซอร์ของเขาจะเป็น1ส่วน 2.3 นิ้ว ตัวเลนส์เองเนี่ยเขาจะมีองศาการรับภาพอยู่ที่ 92.6 องศา แล้วก็ตัว gimbal เองเนี่ยนะฮะความเจ๋งก็คือว่าเขาสามารถทำงานได้แม้ตอนที่ตัวกล้องเนี่ยอยู่ใต้น้ำตัว gimbal ก็ยัง stabilize ให้ แล้วก็เจ้าตัวกล้องตัวนี้เองเนี่ยเขามีโหมด Pro สำหรับการถ่ายนะครับ แล้วก็ถ่าย RAW ไฟล์ได้ แต่ก็ต้องบอกตรงๆครับว่าเท่าที่ลองใช้งานมาเนี่ยนะฮะคือคุณภาพของภาพนี่ทำออกมาได้ดีเลยนะ เพียงแต่ว่าตัวโดรนเองเนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบมาให้เป็นโดรนถ่ายภาพ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะมีการกระชากของตัวโดรนบ้างเวลาที่เขาทำงาน เพราะว่าตัวนี้เองเนี่ยเขาพลังเหลือจริงๆ นอกจากที่จะเป็นกล้องตัวนี้แล้วเนี่ยนะฮะทาง swellpro เนี่ยเขามีทางเลือกก็คือเป็น GC2S นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้อง Night Vision แล้วก็จะมี GC1S เป็นกล้อง 4K กันน้ำในระบบกันสั่นที่เป็นแกนเดียว อันนี้ก็เลือกใช้งานกันได้ อีก payload หนึ่งที่พี่ใหญ่ติดเอาไว้นะครับด้านล่างตรงนี้นะฮะใส่ไว้ด้านหลังตรงนี้นะครับจะเป็น payload ที่ชื่อว่า PL1S นะฮะตัวนี้เป็น Payload Release ครับมีประโยชน์มากๆ เรียกว่าเวลาที่ติดเอาไว้เนี่ย ได้ใช้บ่อยๆบางทีบ่อยกว่ากล้องอีก เพราะว่าพอเราเอามาใช้งานเนี่ยนะครับตัว Payload Release เนี่ยจะเป็นตัวเอาไว้เกี่ยวของแล้วก็ปล่อยของนะฮะซึ่งเราสามารถกดสั่งได้จากตัว Remote Control ของเรา น้ำหนักที่เจ้าตัว PL1S เนี่ยเขาแบกขึ้นไปได้ หรือว่าตัวโดรนของเราแบกขึ้นไปได้ก็คือ 2 กิโล เอาไปส่งของได้หรือว่าจะเป็นการเกี่ยวสายเบ็ดนะครับเวลาที่เราจะตกปลาเนี่ยแทนที่จะต้องเหวี่ยงสายเบ็ดออกไปไกลๆ เอาตัวโดรนไปปล่อยสายเบ็ดเลยนะครับรวมถึงว่าถ้าเป็นงานอย่างพวกภารกิจกู้ภัยนะครับเขาก็สามารถที่จะเอาชูชีพเนี่ยไปปล่อย ซึ่งทาง swellpro เองเนี่ยเขาก็มีตัวชูชีพที่เป็น Automatic Inflate Life Buoy ด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเวลาที่ปล่อยตัวชูชีพตกน้ำลงไป เขาจะขยายหรือว่าสูบลมให้เองโดยอัตโนมัติ หรือจะเป็นการเอาตัวโดรนเนี่ยบินไปปล่อยเชือกอะไรพวกนี้นี่เรียกว่าประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายมาก นอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับเจ้าตัวโดรนตัวนี้เองเนี่ยเขายังมีboat kit ที่สำหรับการแปลงร่างตัวโดรนให้เป็นเรือ มีตัว Gimbal Extension Bar ที่เอาไว้ยื่นกล้องลงไปใต้น้ำสำหรับใครที่แบบประเภทอยากจะเก็บข้อมูลใต้น้ำเนี่ยนะฮะเราก็สามารถจะต่อ extension แล้วก็เอากล้องเนี่ยยื่นลงไปใต้น้ำให้มันลึกขึ้นได้ รวมถึงเขามีอุปกรณ์ที่เอาไว้จัดเก็บตัวอย่างน้ำด้วยนะครับ แล้วก็อันหนึ่งที่พี่ใหญ่ชอบมากๆนะฮะก็คือระบบโซน่าหาปลาครับเขามีSonar Fish Finder ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยนะฮะจะเอามาติดไว้ข้างล่างตัวโดรนแล้วก็บินลากไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะสแกนหาฝูงปลา สามารถที่จะบอกอุณหภูมิน้ำได้ บอกระดับความลึกได้ บอกสภาพพื้นใต้น้ำได้ด้วย เรียกว่า Splash Drone 4 ตัวนี้เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆสำหรับงานทางน้ำครับ
ตอนนี้จะมาลองทดสอบ payload นะฮะของตัว swellpro ใช้ขวดน้ำนะครับเป็นตัวน้ำหนักให้เขาแบกเข้าไปนะฮะน้ำหนักตัวนี้เองเนี่ยก็เป็นขวดน้ำครึ่งลิตรนะครับก็ประมาณครึ่งกิโลกรัมลองแบกประมาณนี้ดูก่อน แล้วก็เวลาที่ใช้นะฮะเราก็จะเปิดเป็นตัว payload release นะครับสั่งเปิดจากตัวรีโมทแล้วก็คล้องเชือกเข้าไปแบบนี้นะฮะเดี๋ยวพี่ใหญ่กดเปิดก่อนโอเคพอเปิดแล้วนะครับเราคล้องเชือกเข้าไปแล้วเราก็กดปิดล็อกครับ แล้ว อันนี้ล็อกอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาลองบินกันดูว่า ตัวเนี้ยเขาจะแบกขวดน้ำขึ้นไปได้ไหมนะฮะ สตาร์ทตัวโดรนครับ โอเคแล้วก็ให้เขาบินขึ้นมา
มาคุยกันเรื่องของสเปคการบินกันบ้างนะครับ เจ้าตัวโดรนตัวนี้เองเนี่ยเขามีความเร็วสูงสุดในการบินอยู่ที่ 79.2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในโหมด Ulti แล้วก็ถ้าเป็นโหมด GPS ครับจะมีความเร็วในการบินเนี่ยนะฮะอยู่ที่ 36 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถทนแรงลมได้ที่ 28.8 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เรียกว่าเอามาใช้งานตามชายหาดหรือว่าตามท้องทะเลเนี่ยไม่ต้องห่วงฮะใช้งานได้สบายๆ ตัวโดรนเองเนี่ยเขามีระบบระบุพิกัดทั้ง GPS แล้วก็GLONASS อันนี้ก็เพิ่มความแม่นยำในการระบุตำแหน่งของตัวโดรนมากขึ้น แล้วก็มีเรื่องของ Dynamic Return to Pilot หรือถ้าพูดง่ายๆ ก็คือโหมด Return to Home เนี่ยแหละครับ ตัวโดรนจะบินกลับมาหาตัวรีโมทของเราโดยอัตโนมัติในกรณีที่เกิดอาการหลุดสัญญาณ หรือว่าตัวโดรนเองเนี่ยนะครับมีการรบกวนนะฮะเขาก็จะบินกลับมาให้ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนอกจากนั้นเองเนี่ยเขายังมีระบบการบินที่เรียกว่า Intelligent Follow Me ครับก็คือว่าตัวโดรนเนี่ยจะบินติดตามวัตถุให้ และก็มีตัว Orbit Follow ด้วย ตัวนี้ตัวโดรนจะบินรอบวัตถุให้นะครับ แล้วก็บินติดตามให้ด้วย ในส่วนของการวางแผนการบินครับ ตัวโดรนตัวนี้เนี่ยเราสามารถจะวางแผนการบินเป็นโหมดการบินอัตโนมัติได้ ก็คือเขาจะบินไปยังทิศทางแล้วก็ความเร็วที่เราตั้งเอาไว้ใน Cruise Mode หรือว่าจะเป็น Tap to Fly นะ อันเนี้ยเราแตะที่แผนที่จิ้มตำแหน่งแล้วตัวโดรนเขาจะบินไปในตำแหน่งนั้นให้เอง เท่าที่ได้ลองใช้งานมาพักใหญ่ๆครับ จุดที่ชอบมากๆก็คือเรื่องของการกันน้ำเนี่ยแหละ ตัวโดรนสามารถที่จะขึ้นลงจากน้ำได้ อันนี้ก็ตัดปัญหาในเรื่องของการที่ว่าเราไปใช้งานตัวโดรนในเรือ แล้วไม่มีที่ขึ้นลง หรือว่าเราใช้งานอย่างเช่นไปพายคายักแล้วอยากได้ช็อตโดรนด้วยแบบเนี้ยนะฮะ ซึ่งถ้าเป็นโดรนปกตินี่ถือว่าเป็นความเสี่ยงสูงมากในการเอาตัวโดรนไปพายคายักด้วย แต่ว่าสำหรับเจ้าตัว swellpro ตัวนี้เองเนี่ยนะฮะโยนลงน้ำแล้วก็ขึ้นจากน้ำได้เลยครับ ตกน้ำก็ไม่ต้องกลัว อันนี้เรียกว่าสะดวกแล้วก็ใช้งานได้คล่องตัวมากๆ อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของตัว payload ครับ ตัว payload หรือว่าอุปกรณ์ที่ติดตั้งเข้าไปใต้ตัวโดรนเนี่ยมีให้เลือกใช้ได้เยอะมาก ทั้งกล้องมองกลางวัน กล้องมองกลางคืน หรือว่าจะเป็นตัว payload release ที่สามารถยกของขึ้นไปแล้วก็ปล่อยของกลางอากาศได้ แต่ตัว swellpro ตัวนี้เองเนี่ยก็มีข้อพิจารณานิดนึงครับว่าอย่างแรกเองตัวโดรนเขาจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่ เพราะว่าเขาต้องใช้กำลังในการแบกน้ำหนักขึ้นไปด้วย ตัวโดรนก็เลยอาจจะใหญ่นิดนึง ในเรื่องของการใช้งานอย่างอื่นเองเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการชนนะครับที่ตัวโดรนเองเนี่ยเขาไม่มีกันชน เวลาที่เราบินก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง กับค่าตัวของโดรนครับพร้อมกล้องนะฮะที่ติดเข้าไปใต้ตัวโดรนเอง ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 111,500 บาทนะครับถ้าเทียบกับสิ่งที่เขาทำได้สำหรับใครที่ใช้งานตัวโดรนในกิจกรรมทางน้ำบ่อยๆ หรือว่าเรามีactivity ทางน้ำบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเรือการตกปลาการพายคายักการเล่นเจ็ตสกี หรือว่าการกู้ภัยเนี่ยนะฮะเจ้าโดรนตัวนี้ใช้งานได้สะดวกมากๆ ตัวโดรนมีความสมบุกสมบันครับจะลุยน้ำจะลุยในแง่ของการทำงานเนี่ยทำงานได้สบายๆ ก็ฝากเอาไว้สำหรับตัว swellpro Splash Drone 4 ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel SnapTech Zone แล้วก็กดไลค์ Facebook Fanpage SnapTech Zone ด้วยนะครับ พี่ใหญ่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ